เรื่องนี้ยังคงเป็นเรื่องของช้างนะคะ เพราะว่ามีช้างแม่ลูกลงมาหาอาหาร ลัดเลาะไปเรื่อยๆจนหลงเข้ามาในเขตเทศบาลภูเรือจังหวัดเลย เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังกันไล่ต้อนแม่ลูกคู่นี้นะคะ ไปอยู่ที่เชิงเขาบริเวณสวนยางพาราของชาวบ้าน แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เตรียมผลักดันกลับเข้าป่าต่อไปนะคะ ไปดูภาพกันหน่อยคุณผู้ชมคะ เป็นปฏิบัติการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบินโดรนนะ บินโดรนสำรวจ พบว่าแม่ช้างกับลูกช้างเห็นไหมคะ ลูกนี่เดินตามแม่ไม่ห่างเลยอะค่ะ แล้วก็หลงเข้ามาในพื้นที่นี่ใกล้กับชุมชนมากๆแล้ว มาหากินแบบนี้นะคะ โดยเจ้าหน้าที่ต้องใช้รถแบ็คโฮรถน้ำเทศบาลภูเรือ ในการไล่ต้อนช้างแม่ลูก ซึ่ง ก็กลัวว่าจะไปทำอันตรายกับประชาชนหรือเปล่าเนี่ย ใกล้อีกนิดเดียวเนี่ยเข้าบ้านประชาชนแล้วนะคะ
โอ้
ก็กลัวไงกลัวว่าจะไปทำอันตรายเผื่อเขาอาจจะหวงลูกขึ้นมา หรือว่าอาจจะหิวอยู่นะคะ โดยทางนายอำเภอภูเรือนางสาวภูมิรินทร์คงเพียรธรรมค่ะ บอกว่าชาวบ้านแจ้งมานะคะว่ามีช้างป่าหลงเข้าไปในเขตพื้นที่เทศบาลภูเรือ ก็มีการร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่น ในการผลักดันบังคับทิศทางช้างป่า แล้วก็ไล่ต้อนค่ะ แผนแรกเจ้าหน้าที่ใช้รถยนต์ แล้วก็มีกำลังเจ้าหน้าที่ปิดล้อมไล่ต้อนนะคะ แต่ว่าบริเวณโดยรอบล้อมรอบไปด้วยบ้านที่อยู่อาศัยของชาวบ้านในตำบลหนองบัว ทางนายอำเภอก็เลยประสานกับเทศบาลนำรถแบ็คโฮมาสมทบนะคะ ช้างป่าก็เดินออกจากจุดที่บริเวณชุมชนนะคะมาที่ป่าภูครั่ง เจ้าหน้าที่ก็เปลี่ยนการผลักดันแบบบังคับทิศทาง ให้เป็นติดตามเฝ้าระวังไม่ให้ช้างเข้ามาในชุมชนหนองบัว ทางนี้ทางผู้นำชุมชนแล้วก็สมาชิกเครือข่ายติดตามเฝ้าระวังช้างป่า ได้ออกประกาศแจ้งเตือนด้วยว่าให้ชาวบ้านค่ะ ในบ้านบวมหกบ้านหนองบัว บ้านหนองบง บ้านห้วยลาด ให้ระมัดระวังอันตรายจากช้างป่า ให้งดเว้นหรือว่าหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าไปใช้ประโยชน์ในบริเวณป่าภูครั่งด้วย
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ช้างลงมาหากินในบริเวณบ้านเรือนชาวบ้านเยอะนะคะ ไม่แน่ใจว่าในป่าเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงยังอุดมสมบูรณ์อยู่ไหม
แล้วการผลักดันที่เห็นในภาพเนี่ยคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่จะต้องใช้การผลักดันเรียกว่าอย่างอ่อนโยนเลยนะฮะเพื่อจะไม่ให้เขาเกิดอาการที่จะหงุดหงิดหรือว่ากังวลใจเพราะจะเป็นอันตรายได้นะฮะ
ใช่ ค่ะ